ลงมานี่ค่ะ ได้หรือยังคะ นี่ค่ะซื้อสำหรับวิธีการเปิดนะคะ เปิดตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลือก
เพิ่งรับนางมาจากโรงเรียนค่ะทุกคน ร้องจะเอา ลูกอมก็เลยซื้อให้เนี่ย วันนี้อากาศ สี่สิบสอง องศา โอ้ ลดลงแล้วคุณพ่อ เหลือ สามสิบแปด แล้ว ซ้ายอย่าเพิ่งไปนะ
ใจเย็น
ขับรถต้องขับสามคน
ว่าแต่มีตังค์ไหมคะ
ไปเลย
ค่ะ
ร้อนมากทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี วรนันท์ Channel นะคะ แล้วก็เฮียพร้อม Channel นะคะ สวัสดีผู้ที่ติดตามทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มา กับอากาศ สี่สิบสอง องศาเด้อจ้าเด้อ ตอนแรกนะคะ ช่วงบ่ายสามโมงอ่ะ สี่สิบสอง องศา แต่ตอนนี้ เหลือ สามสิบแปด องศา เดี๋ยวให้ทุกคนดู เห็นไหม
โอ้ยไปจะขยับได้อยู่
อืม
เดี๋ยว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 ตัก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 เอ้ย
กำลังจะกลับบ้านนะคะ แล้วก็
รีบไป
จะออกไปสอยมะม่วงต่อ เพราะว่ารับออเดอร์ไว้มะม่วงน้ำดอกไม้แบบแก่จัดๆแต่ทุกคนหัวเหลืองๆ ปอกหัวมานี่แบบโอ้โหเหลือง
ไอโฟนที่ซื้อ
ผ่าเข้าไปนี่แบบว่าเสียง
อยู่
กรอบ
น่ากลัวจังเลย
เพราะว่ามันแก่จัดแล้วอะทุกคน พอกินกับน้ำปลาหวานพริกเกลือไปนี่แบบอื้อหือ อมเปรี้ยวอมหวาน หรือว่าใครจะไปแบบบ่มสุกก็สุกเลยวางไว้เฉยก็สุกได้นะคะทุกคน คือมันแก่จัดแล้วอะน้ำดอกไม้แล้วก็แก้วนะคะ แก้วนี้ก็เป็นแบบโห
ลูกค้าได้นะแล้วก็จะรีบ
หัวเหลืองเป็นปากตะกร้อหมดแล้วทุกคนแบบโอ้โหรสชาติแบบอร่อยมาก อร่อย
นี่
มะม่วง มะม่วงสระบุรีต้องมะม่วงพระบาทน้อยทุกคนขึ้นชื่อมาก ใครอยากได้ สนใจพิมพ์ว่าสนใจหรือคอมเมนต์ใต้ คลิปมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะติดต่อกลับไปนะจ๊ะ